สารเพิ่มประสิทธิภาพตราควายดอน เพิ่มพลังดิน เพิ่มพลังพืช เสริมพลังปุ๋ย ใช้หว่านก็ได้ ใช้รองพื้นก็ดี ปรับปรุงดินลดความเป็นกรด แก้ปัญหาดินเปรี้ยว เสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืช ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม ปรับสภาพดินให้ร่วนซุย ช่วยให้รากพืชสามารถดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้น
โอ้ย มันแม่นไผเป็นหยังอยู่นี่
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
แม่มึงตกเถียงซั่นบ่
แม่ บ่แม่น
มึงอย่าบอกนะว่าแม่มึงเอาผัวฝรั่ง
โอ้
เฒ่าแล้วก็ยังบ่ฮู้จักความอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นพ่อใหญ่ ข่อยมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าแหม
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย มึงก็ฮ้องมาแต่ไกล
พวกผักพวกหมากไม้ข่อยได้ปลูกจังใดก็บ่งาม มันเป็นย้อนหยังล่ะพ่อใหญ่ ใส่ปุ๋ยเป็นกระสอบกระสอบก็ยังบ่งามแหม
นั่นล่ะเขาเอิ้นดินบ่ดี
ข่อยต้องเฮ็ดจังใด
เนี่ย บักปอบนี่ส่งเข้าโฆษณาเด้นี่
รู้ทันบ่เจ้านี่
มึงก็เอาสารเพิ่มประสิทธิภาพชนิดเม็ดตราควายดอนนี่เด้ไปใส่
เอ้า มันดีจังใดล่ะพ่อใหญ่
เอาไปใส่ปรับสภาพดินให้ดินร่วนซุย ซ่อยให้ฮากของพืชได้ดูดซึมสารอาหารได้ดี แก้ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน พืชผักก็สิสามารถกินปุ๋ยได้หลายขึ้น เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดเลย
สั่งซื้อได้หม่องใดล่ะพ่อใหญ่
เนี่ย ส่งเข้าโฆษณาอีกแล้วเนี่ย ว่าสิมาบอก เอา ขันกระโทรไปสา 0862353399 แล้วก็เบอร์ 0862353399 เอาเบอร์เก่าตัวนี้ โอ้ย หรือติดต่อได้ที่เพจปุ๋ยตราควายดอน จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ควายดอน เพิ่มพลังดิน เพิ่มพลังพืช เสริมพลังปุ๋ย หวังผลได้แน่นอน